ติดตามชมผลงานการแสดงของพระเอกและยาว
ปล่อยฉันนะฉันไหวละปล่อยฉัน ได้ยินฉันไหมเนี่ยจะไปกับฉันไม่ได้ โอ๊ย กลับบ้าน กลับบ้าน
โอ้โห กูโคตรเหนื่อยเลย ลุงนี้กูไปจับวัวจับควายนี่ดีกว่า ไม่น่าไปจับเจ้าเลย
นี่โปรดเถิดพี่รูปหล่อ
อะไร
พี่ณเดชน์ พี่สเตฟาน
ตาถึง
พี่วีรภาพ
โอ้สุดยอดเลยตาถึงหน้าดูเลย
พี่เป้
โอ้
ปล่อยฉันกลับบ้านเถอะนะ
เป้อารักษ์ใช่ไหม
เป้สะพายธรรมดาเนี่ยแหละ
เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อจุฑาวดี
จุฑาวดี
ใช่
ข้าจะแจ้งให้เจ้าได้ทราบไว้ บัดนี้องค์พระมหากษัตริย์ ทรงมีพระบัญชา ถ้าใครก็แล้วแต่สามารถจับตัวเจ้าได้ จะมีรางวัลให้อย่างงาม แต่บังเอิญว่าเจ้านั้น รูปร่างหน้าตา ช่างเหมือนกับลูกสาวข้ามาก เพราะฉะนั้น ข้าจะจับตัวเจ้าไว้ที่นี่ เจ้าจะต้องเป็นลูกของข้า และข้าเนี่ยจะเอาลูกของข้าเนี่ยไปแทนเจ้า
แต่ว่าฉันมีพ่อมีแม่พระบิดาและพระมารดาของฉันรอฉันอยู่เพราะฉะนั้นปล่อยฉันไปเถอะนะฉันเป็นลูกของท่านไม่ได้หรอก
ไม่ ด้วยยามนี้น้ำท่วมบ้านข้าข้าไม่มีจะแดกแล้ว
คิดว่าไม่ใช่บ้านฉันหรือไงล่ะ
อยู่ที่ไหนเราอะ
อยู่ปทุม
สมน้ำหน้า
แล้วท่านล่ะ
สอนพระราชประดุก
สองน้ำหน้าสองครั้ง
บ้านฉัน
ไม่น่าจะรอดมาเลย
เพราะฉะนั้น ปีกของเธอฉันก็เก็บไว้ ต่อไปนี้เธอต้องอยู่ที่นี่ และถ้าว่าใครไปใครมา เจอเธอ เธอจะต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียง
เปลี่ยนทำไม
ชื่อเดิมชื่ออะไร
จุฑาวดี
จุฑาวดี ต่อไปนี้เจ้าต้องเปลี่ยนชื่อเป็นสาริกาเป็นลูกของข้า
ก็ฉันชื่อจุฑาวดี
พูดเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวมันตกเรื่องมีปากเลย นางเอกใหม่ๆอย่างเงี้ยแจ่มเชียวละ นพรัตน์มันต้องอย่างนี้สิบ้าจริงเนี่ยนางแก่แก่ แจ่มมาก เข้าไปโดนส้นตีนนางแน่เลยกู
ในโปรดนะ
จุฑาวดีใช่ไหม
ใช่
ต่อไปนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็นสาริกาถ้าใครมาถามนะ
ทำไมพูดล่ะ
ถ้าไม่พูดฉันจะฆ่าเธอและผัวของเธอคืออินทร์
ฉันยังไม่มีผัว
อ้าวไม่ยังมีซะ
เอ้า
ต่อไปจะได้สบาย
อย่าบอกเขานะ
ทำไมต่อไปนี้ต้องมีเผื่อชาวบ้านเขามาถามเข้าใจไหม มีผัวชื่ออินทร์มีลูก
ลูกยังไม่มี
มี แต่ลูกฉันมีหลานเพราะฉะนั้นเธอจะต้องมีด้วยเพราะเธอต้องเป็นลูกแทนฉันเอ้ยเป็นลูกของฉัน เข้าใจไหม
ถ้าฉันไม่ทำฉันต้องตายใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อไหร่เธอจะคืนปีกคืนหางให้ฉันกลับไปบ้านเมืองของฉันล่ะ
ฉันไม่มีวันคืนปีกคืนหางให้เธอแน่ตราบใดที่ฉันยังไม่พอใจเพราะฉะนั้นไป เข้าไปอยู่ในบ้าน ถ้าว่าเธอไม่เชื่อฟังนะ จะไฟเผาปีกเผาหางเธอ
เสด็จพ่อเสด็จแม่
ไป ไป โน่นหลังบ้านแล้วอย่าคิดหนีนะ ถ้าหนีเมื่อไหร่ปีกหางเธอจะเผาทิ้ง